สวัสดีครับ วันที่ห้า มกราคมนะครับสิบห้านะครับวันนี้ วันนี้มีเครื่อง เข้าใหม่หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ขายไปแล้วนะครับเหลือแต่โครงนะครับผมว่าจะเอาเครื่อง เก้าห้าตัวนี้มาใส่โครงตัวนี้นะครับ หางตัวนี้ขายไปแล้วครับนี่นะครับ เครื่อง อี ที เก้าห้า ตัวหนังสือนะครับ ดูสีนะครับ สีขาวๆเลยครับตัวนี้ ใช้งานน้อยนะครับ ดูสติกเกอร์ยังอยู่ครับ เดิมนะครับเครื่อง ตัวนูนแท้นะครับ ดูฝาสูบนะครับ ฝาสูบยังไม่เคยเปิดนะครับ เดิมเดิมๆนะครับเครื่องตัวนี้ เสียงไม่ต้องพูดนะครับเสียงเสียงดีครับ ตัวหนังสือเล็กนะครับตัวนี้มันจะเป็นเครื่องตัวนูน อี ที เก้าห้า แท้นะครับเครื่อง ดูเหลี่ยมน็อตนะครับยังไม่เคยเปิดนะครับ น็อตใหญ่เดิมๆครับ ยังไม่เคยสับนะครับ เดิมยังน็อต วินพัดลมนะครับนี่นะครับ ตัวหนังสือนูน ไอ้ตัวนี้ เหมือนเขาขัดสีนะครับเจ้าของเดิมนะครับ น้ำไม่รั่วนะครับน้ำใสๆครับ ตัวมันมากับโครงช้างเหล็กนะครับหกเพลานะครับ ตัวนี้เฉพาะเครื่องนะครับหมื่น หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับไม่รวมจัดส่งนะครับนิ่มๆเลยนะครับ เครื่องแน่นมากนะครับตัวนี้ แน่นกว่าตัวไอ้ติดหางลุงเพชรนะครับตัวนี้ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังครับ มีดังชุดเสียงนะครับ ชุดสีนะครับ ชุดน็อตไม่ค่อยแน่นนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ แต่เสียงดีนะครับตัวนี้ เดี๋ยวติดให้ฟังนะครับ อยู่คนเดียวนะครับ ขันเครื่องยังไม่แน่นนะครับ เสียงมันดังโครงเหล็กนะครับ น้ำมันเครื่องปั๊มดีครับ ฟังเอานะครับ ฟังเอานะครับ มันดังเหล็กตัวนี้นะครับเนี่ย โอเคครับ เครื่องแน่นๆนะครับ เครื่องตัวนี้ ดูสีผิวนะครับ ใช้งานไม่ค่อยหนักนะครับ ขาวๆเลยนะครับ เครื่อง ดูฝาสูบได้ครับ ไม่ได้ทำสีนะครับ เครื่องตัวนี้ ดูนะครับ เนียนๆครับ เดิมนะครับ ดูเอานะครับ หมื่นพันห้าร้อยบาทนะครับ ไม่รวมจัดส่งนะครับตัวนี้ โอเคครับ สนใจก็ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ ครับผม มีบริการจัดส่งนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากที่รับชมครับ สวัสดีครับ